สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบปะกันแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะครับ หาจิ้นนึ่งนะครับ ผมมากินแหมนะครับ
ชิมก่อนอย่าเพิ่งพูด
<laughs> วันนี้เรามี ทั้งจิ้นนะครับ ผมแล้วก็เครื่องในนะครับบ่ว่าจะเป็นปอดเป็นตับเป็นไส้นะครับเราก็มีอ่อมนะครับ ผมอ่อมจิ้นนะครับเอาน้ำมาไว้ซดด้วย
จิ้นหนุ่มเลยไอ้
แล้วก็มีน้ำพริกข่าพร้อมเลยนะครับ มาวันนี้ก็มาแซ่บๆเติมกันครับผม
อันนี้ยังอ่ะ
ปอดอันนั้นปอดนั่น
ว่า
ปอดใจ
มัน
อานนท์เอาเข้าเนี่ย ถึงก็อันนี้ถึงก็
ถึง
มือยาวก็ถึงอยู่ แมงวันก็หลายครับผมเวลาเฮานึ่งนี่นะแมงวันมันจอบขนาดเลยอะไอ้กินจิ้นนี่เนาะ <laughs> มันเนอ
ได้ใส่นี่ไหมเหรอ
ใจกะ
พอดีเป๊ะเลย
ก็คือมันอำลำอะ มาจิ้นก่อนเครื่องในให้หลังนี่ มาแน่ครับผมพี่น้องเอาอาตังเหนือหรือว่าตังใต้ตังไกลนะครับผม
มาครับ
ในประเทศหรือต่างประเทศมาหาข้าวเตกินตามกันนะครับ
แม่หาอยู่ต่างประเทศยังจักจะหากินกันได้นะ
หัวตั้งนอกก็มีด้วย
บ้านเขามีดีกว่า
อื้อหือ
เหมาะวะ
พริกข่าหอมขนาด
กินดีมาก
กินกัน
โอ้โหไอ้ แมงวันโซ่ๆแล้ววะเนี่ย
ขมมากครับ
ผมไปน้องมากแล้ว จิ้นเหนียวก็ไอ้
กินงัว
ถามว่าจิ้นเหนียวก็ จิ้นเหนียวก็
บอก
ชิมเลยอย่างนั้น
อ่อมล้ำขนาดอะ เข้มข้นมาก
นี่มาเคลียร์
ไม่เขียบ้านเฮา ไม่เขียลายกับห้องไม่แข็งเหรอไม่เขียลายบ่
เขียอะไร
ไม่เขียลายเขียกรอบ
มะเขือเปราะ
มีอย่างพ่อมันนนข้างใน
จักคือกันนะ
มันเป็นอย่างไส้เหรอเอ้ยหลอดลม
มันหลายอย่าง
เอาอ่อนๆเหนียวๆอ่ะเอ้ยเอาอ่อนนุ่มๆอ่ะ
ปอนั่นน่ะ
ตีบ่ค่อยเหนียวอ่ะ นี่ปอด
หมักอ่อม
มือยาวรวมแมลงวันเด้อ แมลงวันหนักเลย
นะ กุยน้ำพริก
แซ่บมากเลยอ่ะ เมื่อกี้จิ้น กินไปแล้วกัน
อยู่ในปากแล้ว ต้องจะอีกอ่ะ มีจิ้นนึ่งแล้วก็มีอ่อมเนี่ยพอดีเลยอ่ะ อันนี้ติดคอแต่สดอันนี้ต่อ
น้ำพริกข่าหม้อขนาด วันนี้ตำใหม่เลยครับผม เขาตำให้ใหม่เลยไม่กล้า มันจะหอมคามากคุณผู้ชม นี่
ลายตากันนะคุณผู้ชมปัดแมงวัน
คนตาบ้านนั่งอยู่ครับ ปัดแมลงวันให้แล
ยืดมือมา
<laughs> ยืมมือปัดแมลงวันให้แลอยู่ตรงหน้า <laughs> คนตอนนี้กินบะหันเด้อตรงหน้าบ่จักมันก้อตรงไหนพ้อง
ปัดไปก่อน
คนดูกะปัดให้แด <laughs> มีอย่างพองพวกนั้นอันนี้
จิ้น
จีนพองอย่างพองหลายอย่างนี่ วันนั้นเขากินจีนอย่างเดียวอะ
วันนี้ครบทุกอย่างเลย
ปาด
นี่ปั่นผักเนี่ย ว้าบน้ำพริกข่า
หอม
รอบหน้าต้องเอาแผ่นแปะมาหน่อย บ่ไหวได้เลยนะ
เอาหน้าอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนเป็นแมลงวัน ที่มากินร่วมกับเรา เนาะ คิดไปทางบวก
บ่ต้องมากันเลยครับ
<laughs>
บ่ได้ต้อนรับเลยแมงวันนะ
คิดไปทางบวกก็ถือว่าเฮามีเพื่อนแมลงวันเนี่ยมาเป็นเพื่อนกินกับเฮา
มันจะเอายุงมาเติมเลยล่ะ
ยุงกระจำอย่างยุงก็กินเฮาทีหนึ่ง <laughs> จีนนึ่งจีนนึ่ง
จำ
บ้านของ พี่น้องฮ้อนก็ครับบ้านเฮาในฮ้อนขนาดแต่ฝนยังบ่ตกนะแต่มันก็มืดมาละ
สุดๆแต่วันนี้นะ
ฮ้อนอบเอาอะครับ อยากให้ตกมากเลยเพราะว่า บ่ตกมาประมาณครึ่งเดือนแล้วเนาะ
ขาทำข้าวโพดกันแห้งกันหมดเลย
ข้าวโพดก็แห้งแล้งมากเลยครับผม อยากให้ตกมาบ้านก็แย่เลยชาวไร่ ชาวสวน
จิ้นนึ่ง ทำมา เอามันทำเหมือนรอบหน้านะไอ้
ฮะ
จิ้นตุ๊บอะ
ตุ๊บอะ
เอามาตุ๊บเองอะ <laughs> เครื่องในก็เอาเครื่องในตุ๊บ
อันนี้มันก็เปื่อยแล้วนะ เปื่อยแล้ว
เอาเครื่องในตุ๊บ มันนิ่มกว่านี่เครื่องในอะ
เครื่องในถ้ามันบ่หมดก็ต้มใส่นี่เลย ต้มใส่อ่อมนี่เลย
แต่ว่าอ่อมจะหมดก่อนนะ
อ่อมมันคล่องคอ ลงคอกรึบ
หวานเจี๊ยบ
วันนี้ยังมีใผมาแอ่วหาเลยเนาะ กับแก้มหลายเด้อวันนี้เด้อ ดูอยู่ก็มาเด้อวันนี้เด้อ
หมู่ 3 ครับ หมู่ 3 ลาวภาษา
กับแกล้มหลายเด้อวันนี้อะ จิ้น จิ้น
ค้นหาในกูเกิล
หวานเนาะ
ก็ต้องกิ๋นสามสี่อันนะ มันลำเดียว
แต่กุ้ยบ่ติดเฮา
แต่
กุ้ยบ่ขึ้น
ต้องจ้ำแฮงๆ เลยนะ
ไอ้หมู่นี่ผมเคี้ยวไปจะได้ นั่นเหนียวอยู่ ต้องใส่อ่อม คนฟันดีก็บ่เคี้ยวอะ จิ้นอะ เนี่ยหลายขนาด
ดูแล้วเหนียวเหนียว
ฮะ
เนี่ย อ้าว ดูเหนียวมากเลย จะกำมาเลยอ่ะ
มันเหนียวอะ ฟันดีอะ เคี้ยวดี เคี้ยวดีมันจะกรอบ
ลำ
ก็บอกแล้ว มันจะเหนียว
เหมือนกระดูกซี่โครงอ่อนนะ
เอ้ย ตกไปแล้วอันหนึ่ง
บ่เหนียวอ่ะ ลองดิ
อ่ะ เคี้ยวดีกิ๋นไปแล้ว
กรอบเลยเนี่ย ดู ดู
เคี้ยวเจ็บเลยกะ เออ กิ๋นแต่จิ้นเอาละ
เสีย
ลำอ่ะ
มันหวาน หวาน
หวานหยัง
หวานดี หวานขม หวานขม
อะหยังก็หวานหมดอะ
หวานแท้
จักขมจักหวานฮู้
หวานแท้ อ้าว ข้าว นี่หมดแล้ว
กินได้อยู่วะ
ลำอ่ะ คล่องคลอ คล่องคลอ อ่อมนี่อาหารเหนือบ่อ้ายบ่
เหนือหมดเลยเนี่ย
ข่านี่ก็เหนือ
เฮาถึงอู้เหนือไงวันนี้ เพราะว่าเป๋นอาหารเหนือ อู้เหนือแบบตางอุตรดิตถ์ อาจจะบ่เหนือจ๋านะครับผม
มันห้วนๆ หน่อยหนึ่ง
อาจจะไม่เหนือจ๋าเหมือนทางเชียงใหม่เขานะครับ
เจียงใหม่อะ เจียงใหม่เหมาะเลย
บ้านเฮาก็จะอู้ห้วนๆ นะครับผม แต่ก็เหนือ เหนือนี่แหละ
โอ้ย แมงวัน
เอาหีบกิน
ตอมตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิป
มันต้องตอมตลอดอะ ถ้าคิดทางบวกก็ถือว่ามันเป็นเพื่อน บอก พี่บอกพี่กี้ว่า อย่างน้อยก็มีเพื่อนมันเป็นแมลงวันที่มาช่วยกิน
ถ้าแบบว่าคนเหงาๆ เลยก็
ลำบ่ ลำบ่ ลำบ่
เออ น่ะ ก่ำลังอู้ไปเลย อู้ว่ากัดกำมาดูนะ
อ่ะ กินได้นะเว้ย แต่ไข่ อย่าไข่ใส่ กินบ่ค่อยสุกเต้าใด เพราะว่าแมงวันมันกวนนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ข้าวหมดไปแล้วครึ่งกิโล
เกลี้ยง
วันละครึ่งกิโลครับ วันนี้ก็จะขอตัวลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับผม วันนี้ก็
ลำแต่
จวนกั๋นมากิ๋นข้าวเนาะ วันนี้ โหย นึ่งจิ้นแหมแล้วนะครับผม น้ำพริกข่านี่ก็เหมาะหอมขนาด แล้วก็ต้มอ่อมก็ สุดยอด ป๊าดโถ
คล่องคลอ
คล่องคอมากๆ นะครับผม เข้มข้น เหมาะขนาดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องก็จะขอตัวลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับผม พบปะกั๋นในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ